พ่อเทียนผมไม่เคยมาไหว้หลวงพ่อหรอก หลวงพ่อช่วยผมหน่อยดิก้อนเนื้อที่ตับเนี่ยมันเป็นก้อนใหญ่ผมจะต้องผ่าตัดเพื่อผ่าก้อนเนื้อตรงตับเนี่ยออกหลวงพ่อช่วยผมหน่อยนะถ้าผมมีบุญนะ ผมก็จะมาบวชให้แต่นี่หมอเขาก็ยิ้มก็บอกอ่ะฟังนะไม่ใช่ว่าคุณพระก้อนเนื้อคุณพระมันหายไปได้ยังไงโอ้โหทิศแต่วันเนี้ย มันหาย ก็สำหรับหลวงหนาแล้วก็รักเคารพบูชา ต่อหลวงพ่อสามองค์นี่แหละเป็นหลวงพ่อเทียนองค์มีขวานของวัดปะไกหลวงพ่อเล็กแห่งวัดปะไกหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อส่วนก็ดีแต่หลวงพ่อส่วนเนี่ยหลวงหนาทันเป็นลูกศิษย์ท่านในโบสถ์ทันแต่ว่าไม่ใช่เป็นลูกศิษย์แบบทุกวันนะกิจวัตรทุกวันไม่ใช่คือเป็นลูกศิษย์แบบลำบากมั่งอะไรมั่งถ่ายในระยะบางครั้งไม่ถึงกับกี่ครั้งหรอกแต่กับหลวงพ่อเล็กก็ไม่ทันหลวงพ่อเทียนก็ไม่ทันแต่ความรู้สึกของหลวงหนาทุกวันนี้ที่มีปลาปื้มและทุกวันนี้ที่มีการทำตอบแทนเป็นพุทธบูชาของพระพุทธศาสนาในอารามก็คือเป็นหลวงพ่อเทียน
ครับ อืม ครับ
รักมากเคารพมากบูชามากไม่ว่าจะเป็นเลี่ยนนิยายให้อุบัติเหตุเรื่องการ
อืม
ปี15เย็บหักก็ดีไม่ว่าจะเป็น64ก็ดีจะเกิดจากประสบการณ์เล่นรุนแรง64ก็ลูกหนาก็ยายก็หายไหวก็มี
อืม
อยู่ก็มีก็เอาติดตัวไว้บางครั้งก็เอาเก็บไปจะเป็นเลี่ยนที่ว่ารักแกบูชาแกว่าที่ว่าเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ได้แกนี่แหละก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ประมาณว่า ยายก็ตายแล้วหนาก็ตายหมดทุกคนตายหมดเหลือแต่แม่
ครับ
แม่ลงหนาก็ไม่ได้เลี้ยงลงหนามาก็แม่ก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าไม่ค่อยผูกพันไม่มีความสนิทสนมเพราะชีวิตลงหนายายเลี้ยงยายก็หนาเลี้ยงมาตั้งแต่อยู่ส่วนผึ้งมั่งแล้วก็กลับมาปากไกลมั่งไปไปมาๆเนี่ยก็คำว่าแม่ก็เรียกยายคำว่าแม่ได้แต่ว่าแม่จริงๆกับพ้องจริงไม่ค่อยเคยเห็นหน้าไม่เห็นหน้าตอน
อืม
ลงหนาแบบเขาสู่บรรพชิตคือบวชแล้วครั้งแรกแต่แม่ก็รู้จักเขาไม่ค่อยสนิทแต่ว่าที่มาบวชไหนนี่ก็ตอนยายเสีย ยายมาเสียหนามาเสีย ก็ ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนก็ไปหาทำงานเลี้ยงชงเลี้ยงชีพชีวิตก็กินลงกินเหล้ามามั้งอะไรเงี้ยก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็กินเหล้าเยอะก็อาศัยบ้านญาติอยู่ที่บ้านแขกหมู่หนึ่งนี่แหละในตำบลปะไก่เนี่ยก็เจ็บป่วยปวดท้องแน่นมากเลยอ้วกก็เป็นเลือด ก็ไปหาหมอ หมอก็ไปเอ็กซเรย์หมอราชบุรีเนี่ยเอ็กซเรย์เขาก็ว่าพบก้อนเนื้อที่ตับ พบก้อนเนื้อที่ตับลงหนาเขาก็บอกก็มีญาติไหมลงหนาบอกไม่มีญาติมาหรอกกลัวไหมไม่กลัวหรอกคุณหมอ แล้วก็คือกาดูเมื่อก่อนมันยังไม่ได้บวชยังเป็นฆราวาสอยู่เอาคุณกาดูเหรอเอาญาติมาดูแทนนะไหม ลงหนาบอกไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่มีพี่น้องมากครับครับเนี่ยมากระล่านนะผมดูได้เขาก็เลย หั่นต่อของหนาคอมมานะหนาคอมที่ว่าเอ็กซเรย์ให้อุลตราซาวด์อ่ะเขาเรียกอะไรอุลตราซาวด์เอ็กซเรย์มาให้ดูพอเขาให้ดูอย่ากลัวนะไม่กลัวพอให้ดูส่งไปที่ข้างในนี้ตรงตับมันมีก้อนเนื้อขึ้นก้อนใหญ่มาก
ตรงตับหรือตรงปอด
ตรงตับเลย ตรงตับลงหนาเลยก้อนใหญ่มากเลยลงหนาก็ถามหมอว่าคุณหมอนั้นคืออะไรอ่ะเขาบอก มันเป็นก้อนอะไรไม่รู้อะคุณไม่รู้ว่าก้อนเนี่ยมันเป็นก้อนอะไรไม่รู้เดี๋ยวมันต้องวิจัยกันมาโอ้โหลุงหนาตกใจมากกลัว กลัวหมอก็ให้ยงให้ยาออกมาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องให้ยาละลายริ่มเลือดถ้าละลายริ่มเลือดไม่ได้ต้องผ่าตัดเพื่อเอาก้อนหนีออกมันก้อนใหญ่อะเนาะก้อนใหญ่มากเลย นะก็เศร้ามองนะกลับมาเศร้ามองมามีป้าพอป้ามีนามีก็อาศัยบ้านก็อยู่ไปนอนบ้านหนูมั้งบ้านนี่มั้งยายไม่อยู่แล้วอะไรไม่อยู่แล้วก็เหมือน แบบมันก็ชีวิตมันก็ทำงานแต่บางครั้งเราก็เศร้าว่าทำไมฉันเกิดมา ฉันมันขาดอะไรหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเจ็บป่วยมันก็คิดไปแล้วแหละมันก็คิดไปตั้งหน้าตรงนี้ว่า
อืม
ไม่รู้จะไปไหนนะ วันนั้นหมอนัดครั้งที่สองให้ไปเช็คดูหมอก็ว่าให้ไปเอายามาพอกินยามันจะให้หรือเปล่าก็ไม่รู้หมอนัดแค่ว่าต้องผ่าตัดถ้าเกิดไม่ กินยาตัวนี้ก้อนนี้ไม่ละลายต้องผ่า
อืม
แต่วันนั้นลุงหนาไปยืนอยู่ตรงท้ายหนำแม็กราชบุรีนะหมอเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนอะเนาะ ว่ามันไม่รู้จะไปไหนอะตอนนี้มันไปมองตรงสะพานดำไงไปเห็น เมนรถไฟวิ่งผ่านให้เมนออกนั้นเมนอ๋อเมนวัดสัตนาถจำได้เลยตอนนี้ใจก็เลยมาคิดไม่ใช่ว่าคิดถึงวัดของเรา คิดนี่ก็คำที่ตัวเอ้าวัดป่าไก่หลวงพ่อเทียนที่ยายเคยสอนยายจะเป็นคนพูดข้อหลองลุงหนามากสอนลุงหนาแบบยังวัยรุ่นอยู่กินเหล้าเมายานู่บวชนะก่อนตายยายจะตายในอ้อมกกอ้อมกอดของลุงหนาเฮือกสุดท้ายยายสะดุ้งเกินยายข้อหลองเป็นคำพูดแค่ว่าไม่เกิน3 นาทีนายสิลมว่า นู่หนูบวชนะบวชไปบวชนะอยู่วัดป่าไก่นี่แหละ ไม่ต้องได้ต้องเป็นอาศัยใครสินจากแม่แล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหนไปบวชอยู่วัดป่าไก่นะไปบวชอยู่กับหลวงปู่เทียนแกเพราะยายจะเป็นคนปลูกฝังให้รักหลวงปู่เทียนยายมีเรียนไหนซ่องเรียนคือเรียนรุ่นแรกของซ่องซีหกซีเรียนเล็กนั่นก็ดึงเรียนที่ว่าลุงหนายหนูชมนั้นหนึ่งเรียน
อืม อืม ครับ
แล้วก็เรียนซ่องก็เป็นเรียนอุบัติเหตุที่ว่าไปเจอรอยเย็บหักก็แหละ
อืม
เขาจะปลูกฝังให้ลุงหนารักหลวงปู่เทียนแต่วันนั้นที่เจ็บป่วยนั้นมันจะไปไหนก็เลยเอ้ยคำโอ้เฮ้ยหลวงพ่อที่ยายให้ไหวเราก็รักษาไว้ก็เลยมากราบท่านเมื่อก่อนไม่เคยเข้าวัดพระไกรหรอกลุงหนาบ้านเกิดที่นี่จริง
เหรอฮะ
แล้วก็ไม่เคยรู้นะว่าวิหารหลวงพ่ออยู่ตรงนี้เพราะไม่ค่อยเคยมาไม่เคยมาแต่หลวงวัดพระไกรหลวงพ่อเทียนก็คือมาบงมาบวชก็มาธรรมดาก็เลยเขามาวันนั้นกลับจากลาหลีจ้างรถจากหนองเกตเขา
อืม อืม ครับ
มาหาแล้วไปหาไหว้หลวงพ่อสักหน่อยเขามาก็ มามือเฮาวิ่งหนีกันบาน
เหรอ
<laughs> เพราะไม่เคยเข้าวัดแล้วก็โบสถ์เบิดหลังคาแบบกระดิ่งกระดังกุ้งเก้งกุ้งเก้งก็เห็นแกก็ไม่ได้มาวิหารหนีนะทิศ
ครับ
ลุงหนาไม่ได้มาวิหารเก่าลุงหนาไปรูปล่อจำลองนู้น
อื
รูปล่อที่ว่าอาจารย์ท่านสร้างไว้ปี50นั่นนะทางโน้นนะที่นั้นนะก็ไปกราบแกเมื่อก่อนหลวงพ่อก็จะนั่งหันหน้าออกไปทางนี้นี่เขาอยากหันหน้าไปทางโน้น
ม อืม
ก็มาขอพรแกว่าพ่อ หลวงพ่อเทียนผมไม่เคยมาไหว้หลวงพ่อหรอกเราก็ไม่รู้ว่าองค์ไหนองค์เก่าองค์ใหม่แล้วครับอะไรเงี้ยแต่วันนี้ขอ หลวงพ่อช่วยผมหน่อยดิเนี่ยไอ้สิ่งที่ยายผมก็ขอร้องให้บวชอะไรเงี้ยก็ไม่ได้พูดถึงหรอกก็แค่นึกในใจแต่ว่าหลวงพ่อช่วยผมหน่อยตอนเนี้ยหมอเขาวิจัยว่าก้อนเนื้อที่ตับเนี่ยมันเป็นก้อนใหญ่ถ้าครั้งที่3เนี่ยไปอ่ะถ้าเกิดมันไม่ละลายกินยาแล้วไม่ละลายอ่ะผมจะต้องผ่าตัดเพื่อผ่าก้อนเนื้อตรงตับเนี่ยออกหลวงพ่อช่วยผมหน่อยนะถ้าผมมีบุญนะ ผมก็จะมาบวชให้ แล้วถ้าเกิดผมมีบุญเยอะๆเนี่ย มันโอกาสที่จะสึกไม่สึกก็ผมก็ไม่รู้แต่ผมไม่มีใครหรอกครับบ้านจะนอนผมก็ไม่มีเพราะยายก็หนากูเป็นแม่ผมตายหมดแล้ว แต่วันนี้ผมขอให้หลวงพ่อช่วยถ้าเกิดเนี่ยหม้อขังที่ซ้ำเนี่ยผมไปฉายแสงหรือว่าอุลตราซาวด์เอ็กซเรย์เนี่ยถ้าก้อนเนื้อให้เนี่ยผมก็จะบวชให้หลวงพ่อ7 วัน ผมบอก7 วันถึง15 วันแต่ว่าถ้าบุญกุศลผมมีผมก็จะอยู่ตลอดตลอดไปเท่าที่ว่าผมมีบุญกุศลหลวงพ่อช่วยผมด้วยนะถ้าเกิดก้อนเนื้อมันให้ผมจะบวชแก้บนให้หลวงพ่อไม่7 วันกับ15 วันนะผมจะอยู่ให้ครบแต่ว่าถ้าผมมีบุญมีวาสนาเนี่ยผมก็จะอยู่ตรงเนี้ยตลอดไป แล้วถ้าเกิดผมบวชแล้วอะไรที่ผมช่วยหลวงพ่อได้อะถ้าผมมีบุญผมก็จะช่วยเนี่ยหลวงหนาก็ข้อพูดตรงน้าแกว่าหลวงหนาสัจจะจริงแต่ตอนนี้หลวงหนาเมื่อก่อนหลวงหนาไม่ได้อยู่นี่หลวงหนาไปบวชอยู่วัดราชวัดราชสมานฉันท์นะ เนี่ยที่น้องงาวอะหลวงหนาไม่มีตังค์หรอกแม่ก็เริ่มรู้จักแม่แม่ก็ให้ตังค์40
อืม
บาทก็พาคนมาบวชไปบวชรวมก็เข้าไปบวชที่วัดราชพอบวชที่วัดราชเสร็จก็วันนั้นมหาประสิทธิ์ถามว่าหลวงหนาไปไหนที่ว่าเจ้าวัดวัดราชตรงไหนหลวงหนาบอกจะไปห้ามอบเอ็กซเรย์ครั้งสุดท้าย หลวงหนาก็ พอบวชเสร็จได้เสร็จหลวงหนาวันไปห้าหม้อหลวงหนามาห้าหลวงพ่อนี่เลยห้าหลวงพ่อเทียนวะหลวงพ่อ <coughs> หลวงพ่อเนี่ยผมบวชให้แล้วนะวันนี้ <coughs> ผมจะไปห้าหม้อแล้ว <coughs> จะหายไม่หาย ก้อนเหนือเอาเนี่ยจะละลายไม่ละลายผมไม่รู้นะแต่ผมบวชให้แล้วไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นก็ตามก็หลวงพ่อผมบวชให้แล้วบุญวาสนาผมจะยังไงผมไม่รู้อะแต่ว่าผมกลัวครับกลัวผ่าตัดอะไรเงี้ยหลวงหนาก็ไปเลยไปห้ามหม้อหม้อเรียกเขาไปเลยหม้อให้ทอดกังสะให้ทอดจีวรให้ทอดกังสะหม้อก็ยกมือไหว้ตกใจอ้าวคุณพระบวชเมื่อไหร่หม้อใหญ่เป็นหม้อผู้หญิงหลวงหนาก็บอกบวชได้ประมาณ3 วันนี้แหละ นี่อ๋อบวชแล้วไปบวชยังไงหลวงหนาบอกว่าก็ไปบวชเนาะจิตไปให้มันจิตใจมันดีขึ้นเขาก็บวชอ่ะพอบวชปุ๊บอะไรเสร็จก็คุยกันเขาให้ถอดจีวรถอดกังสะแล้วก็ประคตอะไรเงี้ยเขาก็ใส่เหมือนเดิมสบงก็ประคตผู้คนเดิมก็ขึ้นไปนั่งในเครื่องถ่ายอย่างเงี้ยเอ็กซเรย์อุลตราซาวน์นะเขาก็เอาเครื่องมาประกบกับอุลตราซาวน์เขาทำอยู่นานมากเลยลุงหนาจิตใจลุงหนาไม่ดีเลยแต่ในกังซ่าลุงหนามีเลี่ยนปี64ละเมื่อก่อนเลี่ยนเหล็กหนึ่งลุงหนาให้ลูกยายไปก็คือแบ่งไปคนละเลี่ยนแต่ลุงหนาเลือก64ไปแต่พออุลตราซาวน์เสร็จได้เสร็จนานหมอก็หายไปครับคุณพระเสร็จแล้วนะ เราก็ใจไม่ดีวันนี้พาตัดแน่มือกลับเรียนหลวงพ่อไว้ภาษากังซ่าก็กลับเรียนหลวงพ่อช่วยผมด้วยนะคอยก้อนเนื้อมันให้แต่ผมลูกไม่อยากโดนผ่าตัดลูกกลัวแต่ลูกไม่ได้กลัวตาย แต่ว่าลูกไม่อยากโดนผ่าอกอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็หมอมาซุบ หมอมายืนอยู่ข้างหน้าก็ผมจีวรอะไรแล้ว หมอก็มองนะอ้าวคุณพระ คุณพระ เดี๋ยวฉันนะจะมาบอกคุณพระแล้วนะพ้นนะได้ออกมาแล้วคุณพระอย่าตกใจนะแต่ตัวหลวงนาคิดว่ามันเป็นโรคมะเร็งนะไม่มะเร็งกับก้อนเนื้องอกของตับ
อ่า อืม
แต่นี่หมอเขาก็ยิ้มก็บอกอ่ะฟังนะไม่ใช่ว่าคุณพระก้อนเนื้อคุณพระมันหายไปได้ยังไงโอ้โหทิศ หลวงนากระท่ามคุณหมอวะเนี่ยพูดแล้วคนลุกหลวงนากระท่ามหมอวะอะไรละ ลูกข้อแสดงความดีใจด้วยก้อนเนื้อที่ว่าหมอจะนัดตรงเนี้ยว่าเนี่ยถ้าก้อนเนื้อมันละลายไม่ละลายไงต้องผ่าตัดแล้วแต่ว่าเนี่ย มันหายหลวงนาก็ถามว่ามันหายยังไงเขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่ากินยาแล้วมันละลายนะคือว่าก้อนเนื้อตรงเนี้ยแตะต้องไม่ได้
อ่า
คือกลายเป็นเส้นเลือด
อืม
โอ้ยหลวงนาดีใจมากๆก็หนูดีใจมากๆก็ลองกำเลี้ยนแกที่ยายให้ไหวหกเสียแล้วลองเย่เย่เย่ในอกนะหลวงนาถึงได้รักแกศรัทธาแกไอ้ที่ว่าหลวงนามาอยู่วัดพระไกรบ้านเกิดก็ดีอะไรก็ดีที่หลวงนาทำให้ทุกอย่างเนี่ยคือเพราะแก
อืม
หลวงนาแบบข้อทำให้ในบวรพระพุทธศาสนาเท่าที่หลวงนาจะทำให้ได้ ก็ทำนู้นทำนี้อะไรเงี้ยแต่พอนั้นหมอยายเรียกไปคุยหมอยายผู้หญิงเรียกไปคุยกับคุณพระคุณพระบวชตอนไหนเนี่ย ก็บวชตอนนี้ว่าก่อน3 วันที่ว่าหมอมานัดบอกเขาบอกเป็นหนึ่งในร้อยลุงนาจำคำพูดได้เลยหมอคนเนี่ย
อืม
คุณพระนี่เป็นหนึ่งในร้อยที่รอดพ้นจากการผ่าตัดได้เพราะว่านู่ดูแล้วก้อนเนื้อก้อนเนี่ยมันเป็นเนื้องอก มันเป็นเนื้องอกเพราะเป็นก้อนใหญ่มากเลยแต่วันนี้คุณพระเนี่ยให้แล้วไปบวชเพราะอะไรลุงนาก็เลยเล่าก็ฟังว่าก็ไปบวชก็กลัวตายโยมก็ไปบ่นหลวงพ่อ
อืม อืม ครับ อืม
<laughs> แล้วว่าขอให้ก้อนเนื้อนี่ให้ถ้าให้ก็จะบวชเท่าที่ว่ามีบุญวาสนาแต่ว่าถ้าไม่มีบุญก็จะอยู่พยายามอยู่ให้ครบ7 วันถึง15 วัน
อืม
อะไรเงี้ยเขาบอกโหเขาก็ยกมือไหว้คุณพระลูกข้อแสดงความดีใจด้วยเนาะบุญของคุณพระเนาะอาจจะดวงของคุณพระก็พูดอย่างเงี้ยลุงนาก็นึกถึงวันว่าอาจจะเป็นบุญของคุณพระก็ได้ที่ว่าเขามาอยู่ในพระพุทธศาสนา
อ่า
ลุงนาก็ดีใจมากก็บอกโอ้โหคุณพระรักษาตัวดูเนื้อรักษาตัวแล้วอะไรเขาก็ถวายตังค์ให้ลุงนา500เลยนะหมอคนเนี้ยถวายตังค์ 500เขาถวายตังค์หม้อใหญ่นะหม้อใหญ่หม้อเป็นหม้อผู้ยิ่งเขาถวายตังค์ให้ลุงนา500เขาก็
เหรอครับ โอ้
ยกมือไหว้ลุงนานู่ข้อทำบุญรวมด้วยนะเป็นหนึ่งในร้อยเพราะดูภาพเลยตั้งแต่วันที่ว่าคุณพระมาเป็นภาพที่ว่ามันไม่น่าใช้อะไรมันเป็นน่าจะเป็นเนื้องอก ก้อนเนื้องอกแต่ว่าวันนี้ก้อนเนื้อตรงเนี้ยคุณพระจำไว้จะเป็น3
อืม
ปี5 ปี8 ปีเนี่ยก็ไปยุ่งเขาไม่ได้คุณพระพยายามมาดิผมก็ถามว่ามาทำไมก็บอกจะได้เช็คดูว่าเขากลายเป็นอย่างอื่นเปล่าอะไรเงี้ยถ้ารู้สึกอะไรเงี้ยถ้าคุณพระไม่แน่ใจเงี้ยว่าเขาให้แล้วแต่สำหรับหนูอ่ะหนูเนี่ยหนูดูต้องทำขังนะภาพเนี่ยส่องแว่นดูใส่แว่นดูก็กลายเป็นเลือด
อืม อ้าวเหรอครับ
กลายเป็นเลือดมาเลยคือหนูไม่สามารถแตะต้องตรงนี้ให้คุณพระได้หรอกถ้าเกิดเป็นผ่าตัดหรือให้กินยาไปก็หนูก็รับผิดชอบไม่ไหวเพราะว่าตรงนี้มันเข้าสู่ภาวะของตับปกติกลายเป็นเลือดติดตับ
อืม อืม เอาละครับ
ไปผ่าตัดหรือไปแตะต้องตรงนี้ไม่ได้
อ๋อ
โอ้โหที่ตัวลุงนาดีใจมากหมอก็อวยพรดีเป็นหนึ่งในร้อยมันก็เลยทำให้ลุงนาเพิ่มก็เนี่ยทุกวันจะมีกำลัง
อืม
ตอบแทนพระพุทธศาสนากับหลวงพ่อเทียนแห่งวัดพระไกรองค์มีป้านก็ดีหลวงพ่อเล็กก็ดีหลวงพ่อท่านสวนก็ดีถึงแม้จะเป็นวัดบ้านเกิดก็ดีที่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายก็เผากันตรงนี้ ทุกคนคือกองอัฐิอยู่ที่ในอารามวัดป่าไก่นี้แต่สำหรับตัวหลวงนาเองแล้วก็ดีใจที่ว่า
เหรอครับ
ปาฏิหาริย์หลวงนาไม่รู้นะเพราะหลวงนาเป็นพระหลวงนาเป็นอุตริพุทธแต่ว่า
อืม
สัจจะธรรมของหลวงนาที่สัจจะออกไปกับหลวงพ่อหลวงนาให้ทำได้ครบหมดแล้ว
โอ้
หลวงนาศรัทธาอะไรแกเนี่ยที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็ตรงนี้แล้วก็ไม่เคยเจ็บป่วยนะแล้วก็ไม่เคยไปห้ามหมอด้วย
นะ ครับ อื
กลับมาก็โยนยาทิ้งเลยคือมันจริงๆกลับมาก็โยนยาทิ้งเลย
ม โอ้
ก็เนี่ยก็อยู่มาถึงทุกวันเนี่ยหนูก็มาดูแลแกมาอะไรมาคือรักมากเคารพมากอะรักมากเคารพมากรอดตายรอดอะไรมาก็พระองค์นี้ก็ไม่ได้อุตริหรือว่าหลวงนาจะต้องมาสร้างเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นผู้มีศีลแล้วไปพูดเกินไปเหตุนะมันก็ไม่ดีไปสร้างเรื่องก็ไม่ดีแต่ว่าสิ่งที่
อืม ครับ
หลวงนาพูดมาเนี่ยวันนี้เป็นเรื่องสัตย์จริง
อื
ตอนเป็นฆราวาสเนี่ยเกิดขึ้นจากกับหลวงนาจริงๆ
ม นะก็ เป็นเรื่องราวดีๆนะที่ได้รับการถ่ายทอดจากหลวงนาตุ๊กนะฮะยังไงก็ ลองแวะเข้ามานะกราบเยี่ยมนะฮะ หลวงปู่เทียนหลวงพ่อเทียนวัดป่าไก่กันนะครับก็คลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลวงนาตุ๊กอีกคลิปนะครับสาธุครับ
เจริญพร